สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ มานั่งรอรอรอนะครับ
สายชิวบ่
อืม
ทางเดียว สายชิวเนาะ
กำลังรอนะครับ รอ รถ ยางรั่วนะครับยางรั่ว รอช่างอ่ำไปปะยางนะครับนะ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมนะครับชะตากรรมนะครับ
โอ้ยหิวข้าวได้
เจ้าก๊อฟ
เมื่อใดเขาจะมาเนาะ
นะครับ
หิวข้าวเหรอ
เราก็มีเสบียงเราก็ดีนะครับ มีน้ำอยู่ นี่ครับ
ไม่มานะ
หนึ่งขวดใหญ่
อืม
กำลังมานะครับ โอ
บ่มีหยังกิน้ บ่มีหยังกินพากันกินอันนี้ได้เนี่ย แจ่วบอง
เจ้าบองเจ้าบองเจ้าบองนะครับ
เจ้าของบ่อยู่นะ บ่ได้ขอดอกหยิบเอานะ
เจ้าอามก็ขับรถมาอย่างเร็วนะครับแต่ ดูมันจะชิลเหลือเกินนะครับนอนมาเลยนะครับ หิวข้าวบะ
ว้ายหิวข้าวตกจอกเลย
หิวข้าวเนาะ
อืม
อืม เฮ็ดได้เฮา มาร่วมชะตากรรมแล้วเห็นได้
อืม
มีน้ำอยู่หนึ่งขวดใหญ่นะครับพอที่จะเลี้ยงชีพ วันนี้นะครับ รถมาแล้วเกิดว่าปะยางไม่ได้นี่ เรียบร้อยเลยนะครับ คงต้องโทรเรียกรถที่บ้านมารับ แต่เราก็ยังชิลอยู่นะครับ ก็เป็นไงหิวข้าวป่ะครับ
หิวครับ
หิวมันบ่ เด้เด้ขึ้นมะขามเป็นต้นต้นมะขามนะครับนี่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  ต้นมะขามนะครับ รถก็มาแล้วนะครับรถมาแล้ว
ฮะ
ก็ เริ่มเริ่มเริ่มจะกินจะกิน
แมงลัก ผักแมงลักก็ออกเด้อข้างถนนนี่นี่
มาใช่นะ บ่ฮู้ว่าซื้อหยัง
โอ้มาแล้วครับเสบียงโอ้ยน้ำไปเห็นในในใต้อันนั้นในใต้บ่อรถ
ใช่จ้ะ
น้ำมันลูกชายไปเตะบอล
นี่เขาเรียกว่า
ตัวนั้นบ่ได้เฮ็ดเลย
เป็นเลย
เหยียบเหล็ก เทตัวผมว้าวนั่นแหละ ผูเขียว หูน็อตน่ะนะที่ผมว้าวฮะ
ปะบ่
ปะ
เขาว่าบ่เป็นยางบ่ยาง
บ่เป็นหยัง
อืมแสดงว่าเหยียบมัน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 ฟิตออกเนาะตัวนั้นเด้
บ่ได้เฮ็ดเลยแล้วตัวนะ เงินบ่พอ
บ่ ตัวนั้นมันบ่ได้หัวหรอว่าตัวนั้นก็ได้เนาะยางมันพุดลมมันพุดออกมันยางมันอ่อนเนาะ
ลมมันสิออกออกนะ
อืม จะออกมาโดบยังใหญ่เลยครับ ครับครับเอาไหมครับเนี่ยครับกินนี่ก่อน
เอาไปไหนตัวนี้เอาแซ่รถไปบ่หรือว่า
เอาเอาลงมาเลยครับ
โอ้ย แข็งแข็งแข็ง
โอ้ยกิน
นี่คือตัวช่วยนะครับ
กินนมเลยกินปลาน้ำเขาว่า
อืม
โอ้ยทำบดทำบุกเมื่อนานผมเมื่อสนิทรุดขึ้นไปแล้วอย่าง
อืม ดีที่เขาจอดไว้เนาะ
ครับ เลือกบริษัทเซ็กมันหาห้างเสียเข้าไปซื้อยางเส้นมาใส่ดีกว่านะดูเหยียดมัน
แล้วตัวนี้มันจะตัวนี้มัน กัดสิได้ เอาตัวนี้เป็นอันนั้น
ยางอะไรบ่ครับ
อะไรเลย
อ่า
ฮะ
นี่
มาข้าง
เอายางมาใส่นี่
ใส่ไปก่อนบ่ได้บางคนรถบ่ได้ไปไกลรถนี่นะ
โบเป็นหยังปะนี่
รถจอด จักปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้วรถอันนี้ฮะ มาบ้าขอบคุณหลายๆ
โอ้ลืมอย่าสูบโลโอ้ยอย่าสูบมันก็
ช่างก๊อฟของเราก็ ดันๆเขาจะดีได้นายเอ้ย มันบิดคาดเป็นระนาวเลยเนาะ
แม่ง
เดี๋ยวอยากเข้าแล้ว
มือสั่นบ่
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วแล้วว่าเอาอาหารโอ้บ่รู้จะเอาหยัง
มือ พากันมือสั่นเพิ่นบ่
มาเลยดีกว่าซื้อขนมกับนมมาเลยมาเลย
อืม
แค่ได้เฮากับเปลี่ยนยางแล้วก็
นี่แหละคนหิวข้าวเนี่ย
กลับไปอยู่แล้ว
คนหนีข้าว บุเรือยังเลยในตู้เย็นเนี่ย
นี่ ได้ตู้เย็นช่วยชีวิตนะครับ มีขนมปัง แล้วก็ เจียวบอง
ของกินได้เลยกินบ่ได้
ช่างก๊อฟของเราก็ยังเร่งมือแบบสั่นๆนะครับ
สั่นหิวเลย
สั่นไม่ใช่สั่นสู้นะครับหิวครับหิว สร้างเขาว่าในใดฮะ
บ่บ่เป็นหยังครับแค่มันสงสัยเหยียบน็อตสั่งว่า
อืมเอาออกเลยหมดน็อต
บ่เห็นไหมครับ
เอาน็อตตัวไหนไหม น็อตที่มันนั่นน่ะ
น็อตที่เห็นให้ยางหัว
อืม
บ่แม่นตัวนี้บอก
บ่เห็นนะครับ บ่เห็น สงสัยมันหัวแล้วมันสิหลุดออก เพราะมันเป็นมันจะเป็นเวรคล้ายๆนี่นะมันมันเข้าไปบ่ได้
อืมเขารูปเบิ่งอยู่
มันสิหลุดบัดละสงสัยมันสิหลุด ตอนที่เฮามามันหัวน่ะ
อืม
ตอนที่ช่างเดียวบด หน่วยนึงนะ
หัวมันขาดบ่
เอานี่ลงก่อนเสือ
หึเดี๋ยวยังบ่แล้วไป
บ่แล้วเอาตัวนี้ลงมาสักก่อนมันจังคันแน่น
เอาทีนี้ลงมันจะมัวนั่นตาม
อืมมันจังคันแน่น
อืม
เฮ้ย ที่หนึ่งเลย
ช่างก๊อฟของเราก็ เร่งมืออย่างสุดความสามารถนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับหิวข้าวครับหิวข้าว
สองแอกได้งานสองแอก
กินข้าวลิง ช่วงนี้กินข้าวลิงครับ
อ๋อ
กินขนมปังปันฝรั่งบ่
อืม
<laughs> พากันหิวข้าว
กินขนมปันฝรั่งปานฝรั่ง ไปเว่าเขาฟังเขาแต่ละหัวเนาะ อย่างสองเส้นไง
ตัวนี้ดิ ข้างบนมันไม่ให้เอาลายลบเลยตัวนะ เฮ้ยนี่ดิ
ไล่ไล่ทีเลยนะยางเอา
อ๋อ
เออ
แน่น
เอามาเข้าเถอะพี่ก็ได้ครับ อ๋อมันอยู่ตรงพุ่นบ่ เอาขึ้นรถเลยครับเอาขึ้นรถเลย
เอาขึ้นรถเลย
ก็ ดีที่มีช่างมาด้วยนะครับถ้าไม่มีช่างโอ้ย จักสีเว้าในใดแล้ว นะครับ เราก็พักคุยกันก่อนนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ มันก็เหตุการณ์ไม่คาดคิด นะ
ต้องเรียกตัวนี้ดีสิไว้สิ
ตัวนั้นมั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 นตัวนี้ล็อกน้อยๆนะเด้
เปิดทางใดนี่เปิดนี่ได้บ่
เปิดทางพุ่น
ทางพุทธนี่เนาะ
เอาทิ่มป้าไว้ในๆก็ได้เดี๋ยว อืม
ไว้แม่ข้างมันนี่เนาะ
อืม นะครับ รถไม่ค่อยได้ขี่นะครับอาทิตย์หนึ่งขี่ครั้งสองครั้ง นะครับ
เดิน
อืม
เอ
ตอนนี้เราก็ตั้งสตินะครับ
้ยกินฮอดแล้วกินฮอดติบเข่าแล้ว
เวลายามโค้งต้อง ค่อยๆโค้งนะครับยังเอียงนะมันจะ
เอาแบบร้อยเศร้าเลยปะ
โอ้ยบ่ได้ครับ
เปิดผมรู้ว่าตู้เย็นนะมัน
อืม
ตีสลิป
มีมันมีอย่างเหลือนะ <laughs> ผมมีอย่างเหลือแล้วตู้เย็น
เราก็ยังชิลอยู่นะครับยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่นะครับ ช่างก็เบาบ่ตายแล้วในนมขวดหนึงแล้ว ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ นี่ก็คือ การผจญภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ